สวัสดีครับ ผม banyat sittirak นะครับ วันนี้จะมา แนะนำเครื่องมือในการตอนกิ่งนะครับ ทุกท่านอาจจะคุ้นชินอยู่กับเครื่องมือหรือมีดที่เราใช้ตอนกิ่งลักษณะโค้งแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นแม่แบบอันหนึ่ง แต่ว่าในกรณีที่เราใช้ในการตอนกิ่งเยอะๆเนี่ยค่อนข้างจะช้าแล้วก็ เสียเวลานะครับ ผมก็เลยมา พัฒนาเครื่องมือ ชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถทำขึ้นเองได้นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เป็นเป็นจุด จุดประกายที่ในการที่ทำให้เราได้ตอนกิ่งได้ง่ายขึ้น นี่คือตัวหนีบผ้าที่ทำด้วยไม้ตัวเล็กนะครับ ผมก็มา ประยุกต์ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คือทำเองนะครับทำเองโดยถอดแบบจากอันนี้มานะครับ โดยการแยกชิ้นออกมานะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เพื่อเป็นการบังคับไม่ให้มันแกว่งเวลาเราเราอ้าขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ การประกอบก็เราก็จะใช้ยางนะครับ เป็นยางวงนะครับในการมัด เพื่อให้เกิด สปริงนะฮะ นะครับ แล้วก็ใส่ด้านหลังด้านหลังด้วยนะครับ
แสดงซึ่งสร้างความรู้สึกหวาดกลัวให้ผมจริงๆละครอีกหลายหลายเรื่องของเขาออกมา ถ้าใครก็ตามที่เป็นแฟน
ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนอันที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นเป็นตะปูเล็กๆนะครับ เป็นการล็อกไม่ให้กิ่งที่เราต้องการจะตอนนั้นหลุดออกมานะครับ ผมจะให้ดูวิธีการตอนนะฮะ อันนี้คือกิ่งมะนาวที่ไปตัดมาจากต้นนะครับ กิ่งที่ตอนเนี่ยจะอยู่ลักษณะสีแบบนี้นะครับ เรามาดูนะครับ เมื่อเราใช้ที่ตอนอันใหม่นะครับ เล็งไปที่จุดที่เราต้องการจะตอนนะ ใช้มือบีบนิดหนึ่งแล้วก็หมุนครับ
เมื่อเราทำ
แค่นี้ครับ
ก็ติดนิสัยนี้มา
แล้วก็เอาออก หลังจากนั้นก็ใช้
ปัญหาเยอะมาก ปัญหาเยอะเพราะเขา
นะครับ
เขาไม่ยอม
ง่ายไหมครับ
ไม่ว่าจะฉาก
เราก็ทำแบบนี้นะฮะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ กิ่งตอนที่เราต้องการจะตอนนะครับ
ละเอียด
บีบ
เขาไม่ยอม
เบาๆนะครับ แล้วก็หมุน แค่นี้ครับ
จึงวุ่นวายและ
แล้วก็
ละครจะออกอากาศประมาณ
เห็นไหมครับ
ห้าตอน
เราจะตอนวันละกี่ร้อยกิ่งก็ได้ อันนี้เมื่อเรา เมื่อเราเอาเปลือกออกนะครับ ก็ควรจะทิ้งไว้สัก สามถึงสี่ วันนะครับ เพื่อเป็นการ ฆ่าเชื้อรา นะครับ เป็นการฆ่าเชื้อราก่อนที่เราจะเอาเอา ตุ่มตอนมามาหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ
ต้นๆของรัชกาลที่ห้าเรายังมีทาสอยู่
ส่วน ตุ้มตอนนะครับ
คนไทยยังเป็นทาสได้อยู่
ก็ เดี๋ยวจะจะเอามาให้ดูในวันหลังนะครับ
มีคนไทยที่ไม่อยากเป็นทาส และรักความเป็นไทย
ก็ส่วนตุ้มตอนนั้นผมจะใช้
ยังเป็นทาสแบบไทยๆยังเป็นทาสอยู่อีก
ตัวสารเร่งรากนะครับ
เราก็ยังมีทาสในประเทศของเราด้วย
สารเร่งรากที่ว่านี้ก็คือกะปิ
และ
ที่เราใช้ในการ
มาปกครองสยามประเทศ
ทำน้ำพริกนั่นเองนะครับกะปิกุ้งทั่วไป
โดยสยามประเทศอาจจะต้องไปเป็นทาสของเขา
นะครับ ก็โดยการเอามาผสมน้ำ
แต่มีคนไทยกลุ่มหนึ่งที่ยอม
นะครับผสมน้ำ
ต่อสู้เพื่อชาติบ้านเมือง
ไม่ให้เหลวมากนะครับแล้วก็ใส่ในขวด
และต่อสู้เพื่อความเป็นไทยของตนเอง
แชมพู นะขวดเปล่าแชมพูที่มี
นี่คือเรื่องของ
มีจุก มีจุกปิดนะครับ
ไทย
ก็คือวิธีการก็ง่ายๆ
การสร้าง
ก็คือเราเอาตุ้มเนี่ยมาผ่า
ขัตติยะที่ท่านได้ชมอยู่ จะน่าสนใจขนาดไหนวันนี้จะมีสองคนซึ่งเป็นพระเอกเลย
นะมาผ่าตามที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็คือเราบีบน้ำมันออกนิดหนึ่ง
เป็นตัวแทนมาพูดคุยเรื่องนี้ให้เราฟังกัน
แล้วเราก็ใช้ กะปิที่ผสมน้ำเนี่ยที่อยู่ในขวด
ท่านผู้ชมเราจะพบกับคุณวิทา
แชมพูเนี่ยบีบเข้าไปใน ในร่องที่เราผ่านะแล้วเราก็เอามาหุ้มนะครับ แค่นี้เรา ก็จะได้กิ่งตอนที่สามารถงอกรากได้เร็วขึ้นภายใน ยี่สิบถึงยี่สิบห้าวัน
เป็นความภาคภูมิใจจริงๆนะครับที่เวลาดูละครเรื่องนี้เห็นภาพละครเรื่องนี้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดจากละครเรื่องนี้
นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอ ให้ทุกท่าน ได้พิจารณาและนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เห็นภาพสวยมากๆไม่มีความสวยร้าย
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
และมันสวยมากๆที่คุณสอง